พระปิดตาเนื้อผงหัวบานเย็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นพระปิดตาที่ เดิมทีเนี่ยท่านสร้างมาตั้งแต่ตอนอยู่วัดโคนอนนะต่อมาย้ายมาอยู่วัดหนังก็ยังคงสร้าง นะท่านก็จะปลูก ต้นบานเย็นเนี่ยไว้หน้ากุฏิของท่านนะรดน้ำด้วยน้ำมนต์นะก่อนที่เมื่อได้เวลาแล้วเนี่ยก็จะขุดเอาหัวบานเย็นเนี่ยมาใช้ในการสร้างผสมผงผสมว่านร้อยแปดต่างๆนะเป็นพระปิดตา ที่น่าใช้อย่างองค์นี้ พระชุดนี้ นะจะมีอยู่สามสีโทนเนื้อเนาะจริงๆแล้วก็จะมีไล่โทนไปอีกนะอย่างเช่นขาวก็จะมีขาวอมเหลืองขาวอมเขียวก็มีนะอย่างสีดำก็มีสีดำออกเทานะไปจนกระทั่งสีขาวนะครับแล้วก็ สีแดงแดงก็จะมีแดงแดงออกชมพูแบบนี้อย่างองค์นี้จะออกสีอมชมพูนะ เป็นปิดตาที่น่าใช้ อีกหนึ่ง องค์ของหลวงปู่เอี่ยมนะเป็นปิดตาหัวบานเย็นใครมีแบบนี้นะครับพิมพ์ลึกๆชัดๆแบบนี้น่ารักน่าใช้